มาแกะกล่องลำโพงกัน ลำโพงสตูดิโอส่งมาจากบริษัท Music to Home จำกัดกรุงเทพมหานคร นะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกัน หาอุปกรณ์ก่อน หาอุปกรณ์ก่อน ครับ หามีด วันนี้ ฝนก็จะตกนะครับที่นี่พัทลุง ผ่าเลย นะครับ เป็นลำโพงสตูดิโอนะครับใช้สำหรับในห้อง ใช้กลางแจ้งไม่ได้นะครับลำโพงนี้เขาทำมาโดยเฉพาะสำหรับ พวกตัดต่อภาพบันทึกเสียง ประมาณนั้นนะครับ ผมก็ไม่มีความรู้เยอะนะครับแต่ ก็ตามน้ำ ผมไม่ค่อยมี ก็ ใช้หูนะครับการทำของแบบนี้ ใช้หูฟัง ฟังเพลงเยอะๆฟังเพลงหลายๆแนวนะครับ นี่นะครับแกะออกมาแล้วเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้นี่เอง นะครับเป็นลำโพง เดี๋ยวเราจะเอาไปเปลี่ยนกับ ในห้องนะครับเราจะไปเปลี่ยนกับลำโพง ในห้อง เชือดเลย เชือดเลย มาแล้วครับมาแล้ว เดี๋ยว มาสักได้นะ Music Home ทู โอ้ Music to Home บริษัท ก็เข้าไปดู เข้าไปดูได้นะครับบริษัทนี้เขาค่ายกล้องแบบนี้เยอะ นะครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่นี่ เราจะรอดไหม มีใครอยู่บ้าง บ้านเราไม่มีใครอยู่เลย บ้านเราไม่มีใครอยู่เลย อืม อุ้ย นี่สายไฟ นี่สายไฟ นี่คู่มือ คู่มือเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราก็คงจะ ไม่ไหว เรา เป็นลำโพง ตัวใหญ่นะครับเป็นลำโพงตัวใหญ่มาก ไหนหัวไหนหางมันอยู่ไหน อันดับแรกเอาอย่างไงดี อันดับแรก เราจะเอาอย่างไงดีกับ เขาละนี่ สาย มันต้องใช้สายอะไร โอ้ย คนพิการนี่มันทำยาก อืมจะยกยังไงล่ะ เราก็ จะยกยังไง ไม่มีใคร นะครับ จะยกยังไง ไม่มีใครอยู่ อืม เจ้ามะเหมียวมันก็กินเรียบร้อยแล้ว เจ้าจีต้า นี่มัน มัน กล่องแล้วก็ซ้อนด้วยกล่องอีกชั้นหนึ่ง ถือว่าพวกเขาได้ระมัดระวังในการขนส่ง เป็นอย่างมาก เขากลัวว่า ลำโพงจะมาถึงมือผม โดย แตกพังยับเยิน อืมเขาระวังใส่สองสามชั้น เพื่อให้ผมได้รับของที่ดีที่สุด เพราะผมจะเป็นคนใช้ที่ดีที่สุดของยี่ห้อนี้ <laughs> แน่นอน แต่เสียใจด้วยไม่มีใครช่วยยก มีแมวอยู่ตัวหนึ่งมันก็ ช่วยเหลืออะไรไม่ได้ เออเออเออ ใครมั่งวะ ใช้บนลูกนี่มันไม่มีใครเอาเสียเลย โอ้ยหก หกไปหน้าบ้านมันไม่มีใครเสียเลย เอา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  ไอ้จีต้ามือ มันยังไงเนี่ย มันตัวใหญ่นะเนี่ย เป็นลำโพงตัวใหญ่ เป็นลำโพงตัวใหญ่ มีที่ตั้งไหมเนี่ย มีที่ตั้งไหมเนี่ย จะเอายังไงดี